เบาลีหางกระยางแล้ว
พังกี่ตู้เลย
โยมันบ่ได้ยินลมดัง <laughs> พอว่าดังพอจะฟัง
มันเข่ายังพอ
ส้มพักบ่ได้ซื้อมา
ชาวบ้านนี่นะ
บุญ
โอ้
บุญบ่ผัก
มาเลย เมื่อเบิดน่ะเนาะ เออ
เฮ้ยวันนี้เมื่อน่ะยอมลังพอ
เมื่อแต่ เมื่อตะโดนนะบ่ โอ้โถ แล้วเบิดแล้วนี่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดี กินข้าวคือเก่าเนาะ
รัก
เออมียังมีฮอลำโพงฟังเพลงบัดนะ
เปิดไฟแล้ว
อืม ยังก็
ฟังทางคลิปเบาลีหางกระยางแล้ว
พังกี่ตู้เลย
โยมันบ่ได้ยินลมดัง <laughs> พอว่าดังพอจะฟัง
มันเข่ายังพอ
ส้มพักบ่ได้ซื้อมา
ชาวบ้านนี่นะ
บุญ
โอ้
บุญบ่ผัก
เอาเลยเอามาใช้กับเรา แล้ว นี่ร้อยไปใช้นอนเลย
มาก็นอนนี่นะ
รับบ่
บ่ลืม แล้วก็เห็นยักษ์เหรอ
ทำไมจะมีอยู่แค่
เห็ดกะทิ
โอ้หมอเลย ออกมาออกมา แค่บ่พอ
จับอยู่
กินตะลนนะบ่
ครับพอดีแล้ว
มันบ่ดีเด้
อิ่มไปละ
กินตะลนนะบ่ป่ะ
ม้วนเติมละ
สมผักเนาะ
สมมุติเสียงอะไรแม่เหมียว
เอาละ ผักเลยสมผักเขียนเนาะ ปิ้งตับแต่คืนนี้บ่เนี่ย
แม่น
แม่นครับอุ่นไว้เลย
จ้ะ ตับมันก็กินจนกุ้ม สองสามมื้อ ประหยัดกินเนาะ
อยากกินนะ
ล่มได้มื้อนี้เนาะล่มกว่าวานนี่ได้นี่
นี่
สบายดีอยู่สภาพ
สวัสดีลูก
ไป
สบายดี เมื่อเบิดน่ะเนาะ เออ
มันยังยังอยู่
เฮ้ยวันนี้เมื่อน่ะยอมลังพอ
เมื่อแต่ เมื่อตะโดนนะบ่
เอามันอยากจะปลาหมึกมันซะ
หึ
เบิดโอ้ยแห้งเงาเลย
อืม
แล้วสุกต่อกินข้าวแล้ว
ชกต่อบ่เนี่ย ล่ะ ชกข้างนอกนะ หนาวแล้วบัดนี่ชกข้างนอกบัดนี่ บ่คือตอนอยู่ในเด้อเนาะ <laughs> เออ แสดงว่า สายผ้านอนนี่แหละบ่
มา
สายผ้านอนนำแม่ใหม่บ่ โอ้
บอนนี้บอนเฮาบอนเฮาบอนเฮา ห้าขวดเล่นเมื่อคืนนี้
อืม สายผ้านอนนำแม่ใหม่แล้วบัดนี้เนาะ โอ้ ลืมแม่เก่าแล้วบัดนี้เนาะ เออแล้วแหละบัดนี้
ตัวพี่ก็นอนนำกันขึ้นนี่นะ
ไม่เก่าไม่ได้เรื่องไม่เก่า
แม่เก่าบ่ได้เรื่องอ้าวไปว่าอะไรบ่ได้เรื่องอะไรน่ะ ฮะ
เนาะ
ได้ใหม่บัดเว้าไปเลย หมอนี่
ก็ได้เมื่อแหละจะหน่อย
เออ
เมื่อนำเข้าเนี่ยบ่าวยาวแหละจะหน่อย
<laughs>
เมื่อ จะหน่อย ก็น่าจะเต็มเครื่องเต็มยังเมื่อแหละ
เมื่อ
เว้าไปเลยดิ
เมื่อเจ้าหนึ่งเก่าเขาก็กินอีกแล้ว ป้าจะอยู่บ่อยู่กับเจ้า
อืม
เมียข่อยเมื่อล่ะ
อยู่ว่าหลัง อยู่ว่า
อร่อย
กลาง
เอา
เรา
ฟ้าเย็นเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเย็นหน่อยมาหนึ่งนะ
เย็นจ้อยจ้อย
เดี๋ยวเนี่ยน้ำมันนอกได้
นอกแล้วเป็นไงกินละกินอะไรละ
เรามอบแล้ว เรามอบแล้ว
เอาหรือว่าจะกินสดผักเอาซุปเอาไว้ต้มส้มกัน ไม่เคยอยากกิน
ไม่อยาก
ขวบเนี่ย
เข้าแม่นี่ไม่ได้
หมดแล้วเอาไว้กันเป็นนะ
บ่อยากก็บ่กิน
โอ้ยกินขนมบ่เป็นละกินก็ทำ
จีกว่าป้าป้า
แกะแกะแกะ ฮึบ ใช่ป่ะครับถ้าได้กินอยู่
ไป
เออ
นี่ไปพาจีขนมแบบเจ้าละ
โอ้ยคงไว้จับเจือลูกกำลัง
แล้วจะพามานี่พอ
ได้พาหนึ่ง
โอ้มันได้พาหนึ่งกับเครื่องก็มัน ตอนแรกก็ได้กระสอบเนี่ยน้ำสูบขึ้น
เออเออ
แปลงอีกก็มันยังบ่ได้อันนี้แหละสูบน้ำนี่แหละ
ไล่ใช้เถอะ สูบ สูบน้ำบ่ได้บ่บัดนี้
บ่ได้เลยสิแปลงน้ำอีกมื้อนี้ก็จักสิได้ส่ำใดไปตักน้ำ
บ่มีน้ำบ่มีน้ำอาบบ่
โอ้ย
อาบล้างไปจังซั่นแหล้วบ่มีแล้ว
เออ
ไปบ่นิ้วไปตัก จักน้องใส่ผ้าพาไปจักน้องใด
เห็นอยู่เห็นอยู่ เออเห็นอยู่หนองใหญ่นึง
เห็นอยู่บ่ลูก
นี่ข้างๆวัดนั่นแหละ
โอ้เพิ่มเติมเข้าไป
เอ อ พลอยมันรุดอีกบ่
เออมันเป็นพลอยโตต้นไม้
เอ้าบ่
ยาลูก
เอาไปจะไปจะเลือก
ปะปะปะ
เขาว่าสิปิด
เมื่อยน้ำเจ้าเลยค่อย
น่าสิปิด
หมอนี่
แต่ปิดบ่เป็น
บุญทวีไปใช่ไหม
ไปหาบอกต่อ
ไปและบ่
ไปแล้ว
เออ คิดอยากไปก็ไปคิดอยากมาก็มาก็มื้อนี้บ่ได้บ่นบ่ได้สนนำละ นี่แหละเพิ่นว่าบ่ได้สนโลกจักหยัง
เขาอยากมา
ฮะ
เขาอยากมา
มาเข้าเนาะ
โอ้โหไฟภาษาเบิด
โอ้
ขักเบิด
มาจักถ้วยแต่ละมื้อเนี่ยเอ้ย
สองตัว
สองถ้วย
ภาษาไปคมจะเบิดขักเบิดแหน่แห่เลย
ปุ๊บตอนแรกเลยตอนเพลตอนเช้าตามภาพ
ปุ่มตอนแรกเลยเนาะ โอ้
เหมือนกับ
ข้าวนี่เรามาแต่เฮือนเราเองบ่ได้นี่พี่น้องอะ
เลย
ให้แบบดำและเข่ามันเป็นเข่ายังเข่าเป็นปียังวัน
มันเป็นข้าวดอมเป็น
เออเออ
ข้าวถูกน้ำฝน
ก็ ไปทุกคนเนาะ อันนี้
ฝนตกน้ำข่าวสมจอย
ข้าวตากฝนเนาะ
แม่น
ข้าวอยากออกงอกกันนะบ่ได้ก็ได้ <laughs> เด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างนอกก่อน อ๋อเราต่อไฟมาไว้นี้เนาะ เราต่อฟืนต่อไฟ ห้อยหม้องนี้ เออ เฮ็ดกลางคืนเลย เย็นแล้วเนาะทางนี้เนาะ
แม่น
เย็นจ้อยๆเพิ่นบัด ฮึบโอ๊บโอ้ ลม เรียบร้อยพอเอ้ยมืดตื้อๆบัด
บ่ได้มัดเด้
เออมัดเนาะ
หลักมาตัด
ฮึบ เออ โอ้ลมพี่น้องเอ้ย ให้มันแล้วแล้วทางนี้เนาะ
แม่น มันแห้งลงคลอง ถ้ามันแห้งหลายลงคลองผมบ่งามมันปั่นบ่ได้
เลย
โอ้มันแน่สั้นเลยรอบแรงบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ ลองสูบน้ำก้อยปูนเรียบร้อยวัดสูบน้ำบ่ขึ้น
เออ
ตักเอาน้ำนี่จังขับก็ซั่นแล้วแล้ว
เออ
มันขึ้นสองเทื่อเด้มันหนาเสือเพียงวงกลม
เจ้าเจ้า
แปลงใดนั่นว่าสิได้บ่ได้ตั้งน้ำสิไปหาบเอา ผมก้อยปูนไว้ เดี๋ยวพอดีว่าแปลง แกมัน แกอะไร
มื้อนี้ บืนเนาะฮือ เข้ามาแล้วทางนี้เดี๋ยวก็มีแฮงยาวเลยเนาะ
เออ
แล้วข้างนี้ ก็คือ
ตัวนี้แล้วมันยาวดิ
โดย
ยาว ทรายสิเบิดได้บ่ยาวเว้ย
ฮะ
ทรายนะ
ไผสิเบิดแล้วบ่
สิได้อยู่ สิได้อยู่สุดนึงล้อ อันน่ะสอบนึงใส่ปูน้
โอ
ได้ ล้อหนึ่งปลายๆนี่แหละ
ปั่นปั่นปั่นพี่น้องเนาะ ปั๊บปั๊บ มาฮอดข้างนี่ได้พี่น้องเอ้ยสิขึ้นพระลานนี่เด้นี่ซุมเฮานี่
โอ้เป็นกลางคืนเลยแม่นบ่
สิไปรับสร้าง
เอ้า ตอนคอยเบิ่งคลิป คือว่าแต่ดนบ่คือว่า เบาลี่ไปบ้านป่า
จังว่าแล้วตัวนี้
ไปจอบพี่น้องทางเมีย
อันนี้สิขึ้น ไปพระลานไปรับทั้งเอา
เออ
สร้างลุงอาจเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้สั่งมาตั้งนั้นบ่เมื่อบ่
โดย
หรือว่ามาซอยเวียก โอ้คุณสิเมื่อเซโนพุ่น
เพิ่นแล้วเวียกก็ได้เสีย มันบ่มีรถมาแล้วก็ต้องไปเอา ครับโอ้
จักคนทีมงานโรงงานนะ
สาม แต่ที่น่าสิอยู่แค่สองคนตอนนี้ แล้วเวียกแล้ว อืม <coughs> โอ้โห มาข้างนอกแล้วพี่น้องเนาะครับ เย็นจะจ้อย พี่น้องเอ๋ย
ทางอ้อยบ่
โอ้ เย็นแห้งเลย
บอกข้างนอกแล้วบ่โอ้คักเลยเนาะ เปิดไฟใช่เลย ว้ายสิแล้วแล้วนี่
สิแล้วแล้ว
<laughs>
ยังหลายอยู่เด้อเฮ้ย
เราว่าแขนสิขาดแขนสิขาดเลยแล้วว่า
เออ
ปวดอยู่
บ่แต่มันสิไวกว่าทางในอยู่ มันยาว
โอ้ยมื้อนี้ก็น้ำได้หัวหน้าเอ้ยน้ำสอได้
เอ้า
น้ำบ่ขึ้น
เออน้ำโชยอีกเลย
น้ำบ่ขึ้นอีกเลย
สิได้แปลงนั่นอีกบ่าวนิ้วเพิ่นสิมาจักโมงจะได้แปลงก่อนแล้วหรือเฮ็ดในรอบเช้า ตอนแรก ยัน
เป็นได้กับเบานิว
ตอน เพิ่นอย่างนั้นว่าเพิ่นว่าจะแปลงให้เพิ่นซื้อเครื่องมาแต่สนุจักโมง
ว้า
เออ
แต่ว่าข้อยสิซื้อก่อนแล้วมื้ออื่นจะสูบ
โธ่ มันก็
น้ำมื้อละถังก็2ชั่วโมงก็บ่ได้ ขึ้นอยู่มันนกบ่มีทอยเด้
เออ
ทอยตอนมันหลุดเอาใน
มันค่าตัวใดพอมันตัวใดมันหักอีก
มันราคามันหลุดน็อตน้อยๆนะครับชิปลง
มันหลุด
นี่ดึงออกเบิดได้บาทนี่
เออ
ดึงขึ้นเบิดเลยบัดนี้
เอ้าคันว่า เฮามีเฮาเฮ็ดใหม่ก็ได้ดอก
เจ้า
หนาวแล้วคำอะไรดอกครับ โอ้หนาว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  โอ้ย ไปไปไป นั่งอยู่ไหนหนาว โอ้ นั่งนี่ลูก
มันอยากจะมีบนหนอกสิบ
ฮะ
นอกสิบจะมีแบบ
น็อต10ข่อยสิเอามาได้ไส ข่อยบ่แม่นหม้องร้านขายน็อต ผู้นอนน่ะทางผู้นอนน่ะบ่
นอนเล่นซื่อ
เออ นอนแล้วแหละบ่ได้มีเวียกหยังแล้วบ่แม่นบ่
มีเห็นเวียกช่วยภาษา
เฮ็ดหยัง
ให้สั่ง
แล้วเบิดล่ะ
ยังบ่แล้วล่ะ
ฮะ
ยังโบกเด้
ยังโบก เออ
ขนมจะหายยังจะทำก่อนหนึ่ง
ยกกินเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บเบิดแต่เจ้าหยังกะ เออ เฮ้ยมากล้วยแล้วบ่าวนะ
พวกกล้วยหอยไว้อยู่พุ่น
บ่โอเค
สิกินบ่
บ่เป็นหยัง
ตำเด้อ
ตำซังกะค่ำคืนตำกล้วยเกี่ยวอยู่
เอาจะว่าวคือ
เฮ็ด
เออเมื่อวานนี่
บ่ เอ้ามันบ่มีเวลาตำเนาะมาช่วงค่ำ
ไม่ต้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดผู้สู่สู่คนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเพื่อนซันน้องสายฟ้าอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ มีภายในมาหามื้อนี้เด้อ
นี่บางเงา
นิว
มาไทยพะบุญ อากาศดี
โอ้
เวียด
โอ้ มีชำนี่บ่ โอ้ จ้าจ้าพี่น้องเนาะ กินข้าวกับหยังก็
ฮะ เขายังไม่ทันกินข้าว
อ้าวบ่กินอะไรข่อยมาเฮ้ยเจ้ากินบ่บ่มอยู่
เขากินเขายังไม่ทันกินอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ทันกิน
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่บ่อ้าว คือว่าฉันนอกบัดนี้
เขายังบ่อยาก
ยังบ่อยาก
เขากินหมี่หา6 โมงเลย
เออ
กินต้มหมี่ เขากินต้มหมี่จะบ่นิ่ม
อืม เอาพี่น้องเอ้ยสิแล้วแล้วล่ะเนาะเพิ่นซ่าน้องสายฟ้าก็อีกบ่โดนบ่นานหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าน่ะไปนำหมู่แล้ว
อืม
ไปเมื่อใด
ไปมื้อ
ไปมื้อนี้นะ เออ จักมื้อใดได้สิมาบัดนี้เนาะ
บ่
สิเฮิงเติบอยู่บัดนี้
หนาวเว้ยมื้อนี้เนาะ
หนาวแล้วจังค่อยสิเข้ามาในพี่ ไหวแล้วเฮ้ยมื้อนี้หนาวแฮง
โอ้ม่วนเนาะอันนั้นจ้ะ
<laughs> ม่วนได้เฮ้ย คักได้ นอนนำแม่ใหม่ติ พันหยังแน่
มีเมียใหม่แล้วบ่ อีก
แม่เก่าบ่ได้เรื่องเพิ่นว่า
แม่นบ่
เว้าสิโลอะ
ปอเนาะ
เห็นนะเห็น
ลอย
ไล่เก่าไอ้ไล่ใหม่ลืมเก่าหมอนี่ เป็นจั่งใดคือว่าเราบ่ได้เรื่องเราบ่กอดบ่
นะ
ฮะ แม่ใหม่นอนกอดเจ้าบ่
บ่
ฮะ
นอนขวาง
แม่ใหม่นอนควง
บ่
เอาเลย
เขาก็นอนขวาง
เออ <laughs> หาได้เว้าบ่ บ่ได้นอนนำเพิ่นน่ะเว้าไปเลย คือเห็นจุมเจ้าไปตักน้ำบ่จุมเจ้าไปตักน้ำหนองแพน่ะ
นอน
หึ
โอ้
เอ้า บ่ฮู้แล้วไปเอาน้ำเพิ่นบ่ให้บ่
บ่ฮะแต่ตะกี้เขาก็ไปตักมาหันแหละ
เออ เออๆๆๆ เอามาจากถังอะ
ทางใหญ่
ใส่รถบ่นิวมาบ่
เลย
โอ
เขาไปจากไอบี้เขาหามาไปนอนใช้รถวันนี้
้ อืมๆๆๆจ้าๆ
คือเขาบ่เห็นว่ะ เน็ตบ่แห้งอยู่นี่
บ่แฮงเนาะ
โดยจะใช้ลักยังอยู่ดิ
หลักเก้า
เฮาก็ลักเก้าเบิดที่นี่
<laughs>
ภาษาก็ลักเก้ามีสุกก็ลักเก้า
สิแล้วแล้วพี่น้องอีกบ่โดนบ่นานเนาะก็แม่น จบเอกสารน้องเพิ่นบัดนี้ ติดบานประตูเทพื้น แม่น
ก็จะเลย
เหลือก็แม่น นี่แหละนี่เหลือก็แม่นติด ตากะโลกระเบื้องเนาะ
ยังเหลือหลายอยู่อะ ยังทาสี
บ่เฮิงดอกทาสีเขาเดียว
โอ้บ่เพิ่งจะบอกบ่ยากหนึ่งห้องหนึ่งกะ
ยากแล้วเจ้าผู้เพิ่นทาเป็นมันสิยาก
จะท่าดูเหนื่อยยังบ่แล้วห้องหนึ่ง
โอ้ย หลับตาทางเลย
จะบอกเองเด้อ
เออ
จะท่าเด้อบัดฮอดมือแล้ว
<laughs> เออ โอ้ย <coughs> หนาว
เจ้าบ่ตำบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่อยากเจ้าบ่ตำบ่
บ่
มันอยากกินเลย
ตอนบ่ได้ตำบ่ได้ติมบ่ได้ติมละเนาะ
ตำกล้วยได้
โอ้ ทางนี้ก็พากันนอนเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
นอน
ฝันหยังอยู่บ่
บ่บ่ได้ฟันหยัง
บ่ได้ฝันหยัง เออ
มีสุขก็นอนเล่นโทรศัพท์ ไอ้สุขที่นอนนำเฮาอันนี้
อืม
บ่สร้างมันสินอนคนเดียว
บ่
เอ้า
เมื่อไปเมื่อนำเบาลี
เราก็สินอนกอดเมียแล้วตัว
เด้อ
หมอ
เมื่อนำเบาลีกับเบายาวกันแหละค่อยจักหน่อย
พี่น้องเมื่อ
อ่า
เมื่อ
เออ ก็เล่นกับเมื่อโมนี่นะ
อยู่ไปซัง
อืม
แล้วก็อยู่ในบ่ช้างนี่ แล้วเมื่อแล้วก็ เอาเมื่อแล้วก็มาคือเก่าไม่สุกนะ แจ้งนะคันละเมื่อแล้วก็มาไม่สุกนะ
อืม
แจ้งนะ โอ้โหเลยนะไม่สุกนะเฉพาะเราไปโลดบ่ายโมงแล้วมาโลด5 โมง6 โมง ไม่สุก
ผู้ดีเฮ้ย เออโอเคซะพี่น้องกันเนาะเดี๋ยว ออกไปจบคลิปข้างนอกก่อน
สาวแป้งยังหมดก่อน
พี่น้องเนาะ อ่า ห้องนี้ก็แม่น สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อลบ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  อ่า อยู่ดีมีแฮงเบิดกู้สู่ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อพี่น้อง
เปิดยัง
ปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการหยังก็ขอให้เจ้าราบรื่นตลอดปีและตลอดไปเนาะ
มันหนาว
ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
เฮ้ยเอานะ นาวะ
มื้อที่เท่าไหร่แล้วจะมาน่ะ
มือที่สอง
แบบว่ามือที่สาม
มือที่สามมือที่สี่ ไม่ชนะมือเด้อ นับบ่เป็น
นับใช้มืออื่นก็บ่มีเวียกเฮ็ดแล้ว
มือเอาเจ้ามาเด้อนับมือ
ทรายก็สิเบิดละฮะ
เออ
น้ำก็บ่มีมัน
เช็ดบาดน้ำบ่มีเพิ่นบาด
ยา
<laughs>
หมดแล้ว
เออบ่ยากดอกทรายสั่งมาให้
วันนี้ว่าเราที่แป้งให้มือ
อ่ะโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงบ่สู่ทุกคนเจอกัน คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเด้อ
สามนิ้ว